สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวโกลฟุตบอล DIY จากท่อ PVC ค่ะ เผื่อเป็นไอเดียให้บ้านไหนที่กำลังคิดจะทำโกลฟุตบอลให้เด็กๆเล่นที่บ้านอยู่นะคะ
กระเด็นเลย
สำหรับอุปกรณ์เราใช้ท่อ PVC ขนาด 1 นิ้วอย่างหนา ยาว 4 เมตร จำนวน 4 ท่อค่ะ ข้อต่องอ 45 องศา จำนวน 4 อัน ข้อต่อ 3 ทางฉาก จำนวน 4 อัน ข้องอฉาก จำนวน 2 อัน ท้ายคลิปจะมีสรุปราคาให้นะคะ ขั้นตอนแรก ตัดท่อขนาด 200 เซนติเมตร จำนวน 4 อัน ท่อขนาด 160 เซนติเมตร จำนวน 4 อัน ท่อขนาด 20 เซนติเมตร จำนวน 2 อัน และท่อขนาด 15 เซนติเมตร จำนวน 2 อันค่ะ ส่วนของการประกอบ รายละเอียดขนาดจะมีสรุปให้ท้ายคลิปนะคะ ตรงนี้จะใช้เป็นข้อต่อ 3 ทางค่ะ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นท่อ PVC ยาว 15 เซนติเมตร แล้วก็ใช้ข้อต่องอ 45 องศา ส่วนนี้จะเป็นท่อ PVC ยาว 200 เซนติเมตร ข้อต่อด้านล่างเป็นข้อต่องอ 45 องศา ตรงนี้ใช้ท่อ PVC ยาว 20 เซนติเมตรค่ะ ล่างสุดเป็นข้อต่อ 3 ทางค่ะ ถัดมาที่คานด้านล่างใช้เป็นท่อ PVC ยาว 160 เซนติเมตรค่ะ ส่วนด้านหลังล่าง จะใช้เป็นท่อ PVC ยาว 200 เซนติเมตร ส่วนด้านนี้ก็ขนาดเหมือนกันเลยค่ะ ส่วนเสาตั้งด้านหน้าใช้เป็นท่อ PVC ยาว 160 เซนติเมตรค่ะ ส่วนด้านหน้าใช้เป็นข้อต่องอฉากค่ะ คานบนด้านหน้าใช้ท่อ PVC ยาว 200 เซนติเมตรค่ะ ส่วนของตาข่ายเราใช้เป็นเชือกปอที่มีเหลืออยู่ในบ้านอยู่แล้วค่ะ ส่วนอีกโกนึงเราใช้เป็นสแลนเก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วค่ะ ตัวข้อต่อเราไม่ได้ทากาวค่ะ เผื่อว่าถ้าวันไหนเด็กๆเบื่อหรือไม่ได้เล่นแล้ว ก็จะนำไปต่อท่อน้ำใช้ในบ้านได้ต่อค่ะ สรุปราคาที่เราใช้ทั้งหมดต่อ 1 โกคือ 480 บาทค่ะ ส่วนนี้จะไม่ได้รวมค่าเชือกปอและค่าสแลนนะคะ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว ฟุตบอลเป็นหนึ่งในกีฬาโปรดของเด็กๆ ประโยชน์ของการเล่นฟุตบอล นอกจากเด็กๆจะได้ฝึกการเคลื่อนไหว เพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้ว เด็กๆยังจะได้เพิ่มทักษะการเรียนรู้ที่ไวขึ้น เพิ่มทักษะการสื่อสาร และทักษะการแก้ปัญหา ที่สำคัญยังช่วยให้สนุกเพลิดเพลิน คลายเครียด และยังทำให้เด็กๆห่างไกลจากหน้าจอด้วยค่ะ